นี่นะคะทุกคนก็เป็นปลาที่เราจับมา ที่นั่งปั่นรอบแรกน้ำมันครึ่งหัวเข่าใช่ไหมแล้วที่นี่ก็เลยสูบน้ำออกนะคะไม่ใช่ครึ่งหัวเข่าแต่ครึ่งรถสูบออกแล้วมันแห้งนะคะก็เลยจับปลา ไม่อยากจะบอกเลยว่า อันนี้หมอเบอร์45แล้วนี่ ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนะคะใจเย็นค่ะเจ นี่ จ้า อันนี้ก็จับสองคนก็พอนะคะจับด้วยปั่นด้วยนะคะ ไอ้ ห่วย นี่ มีแต่ปลาช่อนทั้งนั้นเลยตัวใหญ่กว่านี้
ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ใช่ จะเกือบ20 โลป่ะนี่หนู
ไม่มั่นใจอ่ะ
นี่สองคนนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคนอื่นก็ต่างหาก คนไปหาปลาก็
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนจับนะคะทุกคนที่แรกนั่งปั่นคนเดียวจับคนเดียวนะคะเพราะว่าพ่อหวานเขา
ถุงใส่ลูกถุงใส่เดี๋ยว
ข้างๆกันแล้วทีนี้แกก็พักกินเขานะคะที่แรกนั่นก็จับไปจับมานะพ่อเห็นนะคะเลยทีนี้นะคะมาจับกับลูกจ้าที่แรกขับรถให้ลูกดีอย่างดีเด้
ถุงใส่ เออ
ไปไปมามานะคะทุกคน เปลี่ยนกันครับซะว่าซ่านนะคะนั่นก็ได้ปั่นคนเดียว เหมือนเดิมนะคะ30 ไร่เหมือนเดิมค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะตอน นาน่านะคะยืนคนละจุดเพื่อจับปลานะคะดูหน้าคนนี้แบบ <laughs> เหมือนขี้โคลนอย่างเต็มที่นะคะส่วนพ่ออยู่นู่นอยู่สุดๆฝั่งนู่น